จากสถานการณ์ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่ภาคเหนือที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของประชาชนระบบเศรษฐกิจทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงการท่องเที่ยวของประเทศทั้งนี้จากนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในด้านการสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาที่สำคัญของชาติการพัฒนาประเทศการบรรเทาภัยพิบัติและการช่วยเหลือประชาชน กองทบกได้จัดกำลังคนยุทธปกรร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีรายละเอียดดังนี้จัดตั้งกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่3ส่วนหน้านาสโมสรยอดทัพบ,บันเทิงกองพลนฐานราบที่7็จังหวัดเชียงใหม่เพื่ออำนวยการบูรณาการความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนกำหนดแนวทางในการดำเนินงานประกอบด้วย5ยุทธศาสตร์ได้แก่ยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์ยุทธศาสตร์การป้องกันไฟป่ายุทธศาสตร์การจัดการเชื้อเพลิงยุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาไฟป่ายุทธศาสตร์การดับไฟป่า รวมทั้งกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดเพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานที่สำคัญคือจำนวนวันที่ปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กสูงเกินเกณฑ์มาตรฐานลดลงจำนวนพื้นที่ที่เกิดไฟป่าลดลงและจำนวนจุดความร้อนลดลงภาพรวมการปฏิบัติงานกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าจะทำหน้าที่ในการวางแผนวิเคราะห์กำหนดแนวทางติดตามสถานการณ์ประจำวันในแต่ละพลื้นที่โดยในแต่ละจังหวัดจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดบริหารงานแบบซิงเกิลคอมมาน ในกรอบการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดซึ่งจะทําให้การสั่งการการมอบหมายภารกิจการใช้กําลังพลและยุธทธปกรณ์มีความเหมาะสมรวดเร็วสอดคล้องกับสถานการณ์และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดโดยในขั้นตอนการปฏิบัติมีรายละเอียดดังนี้กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าประเมินสถานการณ์และวิเคราะห์ข้อมูลจากระบบตรวจจับและข้อมูลภาคพื้นจากหน่วยที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เมื่อตรวจพบพื้นที่เกิดไฟป่า กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าจะแจ้งข้อมูลพิกัดเป้าหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบเมื่อได้รับการประสานกำลังภาคพื้นจะเข้าปฏิบัติต่ตอที่หมายทันทีทั้งนี้หากไฟป่าลุกลามขยายเป็นวงกว้างจนไม่สามารถควบคุมได้และการเข้าถึงยากลำบากกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าจะสั่งอากาศยานขึ้นบินเข้าสนับสนุนปฏิบัติการสกัดกั้นแนวไฟณจุดกำเนิดโดยบรรทุกน้ำจากแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้เคียงที่สุด ทิ้งน้ำดับไฟจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายภายหลังการดับไฟป่าแล้วเสร็จจะใช้ดโดรนจิตอาสาเพื่อประเมินผลการปฏิบัติภาพรวมพร้อมจัดชุดเฝ้าระวังเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าซ้ำทั้งนี้กรณีสภาพอากาศเอื้ออํานวยต่อการทําฝนเทียมจะเข้าปฏิบัติการเพิ่มความชื้นเพื่อจํากัดพื้นที่ความเสียหายให้กระทบกับประชาชนและทรัพยากรธรรมชาติน้อยที่สุดนอกจากการปฏิบัติภารกิจเพื่อเฝ้าระวังและสนับสนุนการควบคุมไฟป่าและหมอกควันแล้ว กองทัพพ้อที่3ร่วมกับกองทัพอากาศกลมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการเชิงรุกเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันอย่างยั่งยืนดังนี้ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในการป้องกันแก้ไขไฟป่าและหมอกควันจำนวน655ครั้งการดำเนินงานควบคุมไฟป่าและไฟไหม้ในพื้นที่ต่างๆจำนวน470ครั้งสร้างแนวป้องกันไฟป่าจำนวน255ครั้ง สร้างฝายชะลอน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนดินจำนวน82ครั้งลาดตะเวนป้องปรามป้องกันผู้ลักลอบเผาป่าจำนวน585ครั้งจากการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบส่งผลให้สถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในปี2564ดีขึ้นตามลำดับเมื่อเปรียบเทียบกับในห้วงปีที่ผ่านมาดังนี้จำนวนวันที่ปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กสูงเกินเกณฑ์มาตรฐาน ในพื้นที่9จังหวัดภาคเหนือตอนบนมีปริมาณลดลงร้อยละ32.57ในพื้นที่8จังหวัดภาคเหนือตอนล่างมีปริมาณลดลงร้อยละ16.31จำนวนพื้นที่ที่เกิดไฟป่าปี2564มีพื้นที่เกิดไฟป่าจำนวน 83, 8 3 8 8 7 7ไร่ลดลงร้อยละ,ะ35.62จำนวนพื้นที่เกิดจุดความร้อนปี2564เกิดจุดความร้อนจำนวน64,377จุด ลดลงร้อยละ52.60กองทัพบ,บกจะดำรงความต่อเนื่องในการใช้ศักยภาพทั้งในด้านกำลังคนและยุธทธปกรณ์สนับสนุนการดำเนินงานของรัฐบาลในการขับเคลื่อนภารกิจพัฒนาประเทศการช่วยเหลือประชาชนและการบรรเทาสาธารณภัยอย่างเต็มขีดความสามารถรวมทั้งการบูรณาการและประสานการปฏิบัติกับส่วนราชการและภาคส่วนต่าง,างๆในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่าง,งทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ